เก่งครบเครื่องพระเอกดังช่องดันหลังนั่งแท่นพิธีกรข่าวเกาะติดศึกเลือกตั้งเรียกได้ว่าหล่อเก่งฝีมือการแสดงครบเครื่องไร้ที่ติอีกหนึ่งคนสำหรับพระเอกดังวิกหมอชิต เอส กันตพงศ์ที่ล่าสุดได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ช่อง 7 พลิกบทบาทนั่งแท่นพิธีกรข่าวเจาะลึกข้อมูลเพื่อคนไทยกับแคมเปญเลือกตั้ง 66 #วาระคนไทยในช่วงพิเศษคิดพูดทำในรายการเจาะประเด็นข่าว 7 HD ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 16:30 น.เริ่มเสาร์ที่ 1 เมษายนนี้ทางนี้หนุ่มเอสยังได้เผยความในใจว่าขอบคุณโอกาสสำคัญหลังจากได้ร่วมงานกับทีมข่าว 7 HD มาช่วงหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับมอบหมายในบทบาทใหม่เข้ามาร่วมผลิตรายการช่วงพิเศษจากแคมเปญเลือกตั้ง 66 #วาระคนไทยนำเสนอแนวคิดที่เชื่อว่าสังคมไทยจะดีขึ้นได้หากผ่านการคิดดีพูดดีและทำดีมาตกผลึกแนวคิดเกี่ยวกับมุมมองต่อนโยบายทางการเมืองที่ล้วนต้องผ่านกระบวนการทางความคิดมาเป็นอย่างดีก่อนที่จะถูกพูดออกไปให้ประชาชนรับฟังแต่ความคิดและคำพูดมันง่ายกว่าการกระทำผมขอชวนทุกคนมาร่วมเดินทางไปกับพวกเราผ่านเรื่องราวที่ผมจะไปเจาะลึกผู้นำทางการเมืองกระเทาะเปลือกความคิดผ่านการพูดคุยและวิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่จะนำไปสู่การกระทำในคิดพูดทำทางรายการเจาะประเด็นข่าว 7 HD